มา
คือลุกเร็วเลย
เอาขึ้นมาบาดนี่ มาเบิ่งดูมาลุ้นน้ำกันค่ะพี่น้องว่าสิหมานบ่หมานสิแล้วแรงบ่ ไม่พี่น้องเบิ่งดู นักหยังนั่นนักปลาคือนักบักหอย
ครับ
เอามาลุ้นดู โอ้ ปลาตีคือส่งเป็นตะหนักแต่ เอาไม่พี่น้องส้มเชยดูลุ้นน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ แต่คนน้ำพองมาหาอยากหากินค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้มีอยู่ปลาบู
หาแนวไปกินแรง ฝนกับกำลังสิมาค่ะพี่น้องพุ่น ฟังแต่เสียงในห้องหึมๆอยู่หักจากว่าสิตกหรือบ่ตกบุอันนี้เป็นลำห้วยพะเนียงค่ะพี่น้อง เป็นลำห้วยพะเนียงห้วยธรรมชาติ
โอ้ยพอได้ลาบอยู่ดอก
มาเบิ่งดู ผู้นั่งรุ่นอยู่ทั้งเทิงกับรุ่นค่ะพี่น้อง พักนอกพักนอกธรรมชาติเด้อค่ะนี่ ค่ะพักนอกพักใบบัวบกค่ะพี่น้อง อันนั้นคนน้ำพองลกออก เตรียมกำลัง กำลังงามค่ะพี่น้องแพร่หลายหลายพุ่น เต็มเลยค่ะไปรุ่นน้ำกันค่ะพี่น้องไปรุ่นปลาค่ะ รุ่นปลาว่ามันสิแล้วแรงบ่โอ้ แล้วแรงแล้วแรงค่ะพี่น้อง
ก็คือเป็นตาย่านแท้ ปากกระแยง นั่น
ปลากระแยงกับบักหอย ได้หลายอยู่ค่ะได้หลายอยู่ แล้วแรงย้อนพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง
ปีนมาทางพี่ไป
ทึ่งบักหอย
ขอบคุณขอบคุณ
ปีนมาทางพี่ปล่อยลงมา ปล่อยปล่อยอืม
เป็นลำห้วยพะเนียงห้วยธรรมชาติค่ะ
แต่บอกมันคือหมันแต่บักหอยใช่ป่ะ
อ๋อมันหอยหลายเนาะ
บักหอยเชอรี่หลายอีหลี ปลาก็ได้อยู่ปลาก็แล้วแรงอยู่
โอ้ปลากระแยงไข่ตัวนี้
เออ ได้ต้มอยู่ได้ต้มอยู่ ต้มเอา อันนี้ตั้งไว้ซื่อๆอันบ่ได้บ่ได้มีเหงียมีหยังเด้อค่ะพี่น้องค่ะเอาตั้งไว้ให้ปลามันมาเข้าเองค่ะเขาเจ้าเอื้อนหยังเหรอ
อีโง่
อีหลงอีหลง
เขาเจ้าเอื้อนอีหลงว่าซั่นอีหลง
อีหลงอีโง่ติ
อืม
อีโล
อีหลงอีโง่
อีหลงอีโง่ปะนะ <laughs> เทั้งหลงเทั้งโง่เทั้งโล
เอาปลาตัวนั้นออกงั้น
โอ้ปลาขับขวางเลยคือตัวโพดตัวโพด
ปลาปลากระแยงโค
ปลากระแยงตัวใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง
เอาเอา
ปูนตัวหนึ่งเต้นไปแล้ว
เอาไว้บ่ได้หนูมากัดรอบเลย
เนี่ย กะคุ
เอาถังมาใส่
ถังเขาอยู่ไส
ถังมาใส่
ลองไปใส่ได้น้อยไป
บ่แล้วเจ้าของเพิ่นผู้แล้วมาใส่
<laughs> ตักน้ำว่าสิเอาหดผักอันบัวบก มันละสิตายเบิดตะกี้หน่อยๆบัดนี้แพร่หลายหลาย ตะกี้หน่อยๆต้นหนึ่ง
มาอย่าเต้นไป อันนี้เอายังออกแล้ว เดี๋ยว เอายังออกก่อน
เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นมาดูแล้วดอก ไปหากอกแห้งเงี้ยงมันเดี๋ยวรสชาติ
ห่วย อันตรายจน
ดิดดองดองเหรอเด้
อืม
ไปแย่งไม่ได้ตัวใหญ่
อืม
เอาคนให้พี่น้องเบิ่งหน่อย เดี๋ยวสิจบแล้ว
เดี๋ยว หลายกว่านาทีก็ว่าเป็นหยัง
เอาได้สี่นาทีแล้ว
มันจะเปิดกันยัง หนูบู
โอ้ได้หลายอยู่ตอนนี้
เราเลี้ยงพุ่นละ
นั่นปลาสองตัวหนึ่งอืม เออนั่น เอาตั้งไว้ซื่อๆเขาบ่ได้เอาเงี้ยเอาหยังดักเลยค่ะพี่น้องค่ะตั้งไว้ให้มันมาเข้าเอง อันนี้ก็เอิ้นว่าเสือนอนกินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ตัวหนึ่งอีก
หนูหนูกาเด้
อืม หน่อยพวกเลย
อืมตัวหนึ่งเงียบ่อันเงียงบ้านเอาออก
แล้วแรงแล้วแรง
แล้วแรงอยู่กับพี่น้อง ซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะแนวบ่ได้หาเงียหาหยังมันใช้ไต่วักตั้งไว้ซื่อ
แต่ว่ากินหอยอย่าโยนลงเด้อ กลัวอยู่เดี๋ยวไปใส่บังลั่น
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคน
เอาไปแม่
เดี๋ยวไปผู้เฒ่าใส่บังลั่นมัน
น้ำพองค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ